สวัสดีครับ สวัสดีตอนเช้าจ้า วันนี้ผมมีมีดมาเลเซียมาอวดโฉมให้คุณผู้ชมได้รับชมกันนะ ผมมีที่ร้านเนี่ยประมาณหกเล่มนะครับคุณผู้ชมนะเดี๋ยว เดี๋ยวมาดูกันด้วยว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ ซึ่งแม่น่าเสียดายตรงที่ผมไม่เหลือมีดไทยที่ร้านเลยนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวเราได้มาประชันกันแบบแจ่มๆแน่นอนนะครับคุณผู้ชมฮะ อ่ะโอเคหกเล่มนะครับ เดี๋ยวจะรีวิวให้รับชมแบบเต็มๆนะครับคุณผู้ชม ต้องบอกแบบนี้นะครับว่าวันนี้จะมีแค่หกท่านที่ได้รับไปใช้งานก่อนใครนะครับนะแล้วก็ยังไม่รู้ว่าจะสั่งมาอีกเมื่อไหร่เพราะว่ายังคุยไม่ลงตัวเกี่ยวกับเรื่องของราคาส่งนะครับแต่ก็ได้มาในราคาปลีกที่อาจจะเบากว่าหน่อยนะครับ อ่ะเดี๋ยวไปยังไงบ้างนะฮะก็คุณผู้ชมฮะ สำหรับงานตัวนี้เนี่ยมาเลเซียเขาให้ซองแข็งแล้วนะครับนี่นะฮะ เขามีซองแข็งให้แล้วนะนี่นะครับ เออ เป็นของมาเลเซียแท้แล้วงานแบรนด์ของเขาเนี่ยนะครับผมนี่นะตรงนี้จะมีตีตางานแบรนด์ด้วยแถมเขามีแบบให้สแกน คิว อาร์ code ด้วยนะนี่นะครับคุณผู้ชมฮะโอ้โหคือแบบ advance มากนะ มันเป็นงานที่พื้นบ้านนะงานพื้นบ้านเขาแต่ว่าเขาพยายามอัปเกรดขึ้นมานะครับผมซึ่งของไทยเนี่ยงานที่เป็นซองแข็งแบบนี้ผมก็ไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่นะครับแต่ของไทยเนี่ยส่วนใหญ่เป็นฝักไม้ซึ่งตรงนั้นน่ะมันจะมีความคลาสสิกอยู่แล้ว นะซึ่งมาเลเซียเขามาในมุมต่างเลยนะมาซองแข็งเลยนะครับผมซึ่งซองแข็งของเขาเนี่ย อ่าเป็นทรงลักษณะเหมือนพลาสติกไฟเบอร์เลยนะครับผมแต่แข็งนะ นะแล้วก็ไม่ดูกล่องแก่งด้วยที่สำคัญนะครับผมนะ แล้วตรงด้านข้างของซองนะครับจะมีรูสำหรับร้อยเข็มขัดให้นะครับทั้งสองจุดนี้เลยนะ น่าเสียดายตรงที่ไม่มีเข็มขัดแถมมานะถ้ามีเข็มขัดแถมมาให้นี่โอ้โหคะแนนรีวิวเนี่ยจากผมเนี่ยได้เยอะแน่นอนนะครับบริเวณซองจะมีลวดลายเล็กน้อยซึ่งลวดลายเนี่ยก็ต้องบอกกันตามตรงว่าอาจจะยังไม่ได้ดูเท่อาจจะยังไม่ดูแบบเก๋ไก๋อะไรมากมายแต่เขาก็พยายามทำให้นะโดยที่เน้นว่าตรงจุดต่างๆตามขอบซองพลาสติกเนี่ยนะครับผมเขาจะเหมือนลักษณะเหมือนการเดินได้นะแต่จริงๆแล้วไม่ใช่ครับเป็นพลาสติกที่นูนขึ้นมานะหลอกตาว่าเป็นการเดินได้นะฮะมันจะให้อารมณ์ประมาณแบบซองหนังนะแบบว่าจับพอรูปไปเงี้ยปั๊บอ๋อเหมือนซองหนังเลยนะฮะแต่จริงๆแล้วไม่ใช่เป็นจุดหลอกนะครับแล้วตรงปลายต่างๆเนี่ยคือเก็บมุมมาได้ดีมากนะสำหรับตัวนี้นะอ่ะต้องชื่นชมก่อนในส่วนของซองเนี่ยผมชื่นชมนะนะครับแล้วเป็นอย่างไรบ้างสำหรับใบมีดอ่าเดี๋ยวเราต้องบอกก่อนความยาวขณะอยู่ในซองเนี่ยอาจจะ อ่าอยู่ที่ประมาณสิบแปดนิ้วหรือเปล่านะถ้าจำไม่ผิด สิบแปดนิ้วครึ่งนะครับอยู่ในซองสิบแปดนิ้วครึ่งนะแต่ถ้าชักมีดออกมาแล้วเนี่ยรวมตลอดทั้งเล่มอาจจะอยู่ที่สิบแปดนิ้วนะครับ ผมดึงออกมาแบบนี้ อ่ะคุณผู้ชม เฮ้ย ไม่ขี้เหร่นะนะ เป็นทรงมาเชเต้เลยนะครับตัวนี้มีความดิบมีความ ใหญ่นะ ก็น่าสนใจนะครับ อ่ะผมจะเริ่มจากตรงไหนก่อนดีอ่ะตรงใบมีดก่อนแล้วกันนะครับ ใบมีดเนี่ยนะครับคุณผู้ชมเป็นงานเหล็กแหนบ ชุบคมแล้วนะครับเป็นเหล็กแหนบชุบคม ซึ่งความคมของเขาเนี่ยก็เรียกได้ว่าเข้าขั้นเลยนะ นะผมมีตัว test เนี่ยผมไปลองซัดกับไม้มาแล้วนะครับผมก็ถือว่าใช้ได้เลย นะคมเอาเรื่องอยู่บริเวณด้านบนเนี่ยนะครับผมสันหนาเนี่ยนะเดี๋ยวผมลองดูก่อนจากประเมินด้วยสายตาเนี่ยมันน่าจะประมาณสักห้ามิลนะครับผม นะ อ่าห้ามิลนะประมาณห้ามิล เนี่ยนะครับผมอ่าแล้วด้ามจับเนี่ยนะครับผมเป็นยาง เอ บี เอส นะครับผมซึ่งเขาก็ไม่ได้ทำแบบว่ายางกิ๊กก๊อกเลยนะนะบนยางเนี่ยตีตาโลโก้มาด้วยพร้อมกับหัวไดโนเสาร์นะครับผมนะ นะ ไดโนเสาร์ด้วยนะ คือมันเป็นอะไรที่ถ้างานคนไทยเนี่ยเขาจะไม่ลง detail แบบนี้นะแต่ตัวเนี้ยทำมาให้แล้วบริเวณตัวล็อกของเขาเนี่ยใช้เป็นน็อตเลยนะครับผมเนี่ยนะซึ่งเราก็สามารถที่จะ service ได้ข้อดีของการเป็นยางแบบนี้มาเนี่ยนะครับคุณผู้ชมฮะก็คือเวลาที่เราฟันฟันไม้ที่มีขนาดใหญ่ มันจะช่วย ลดแรงกระแทก นะ แล้วตรงจุดต่างๆเนี่ยเขาพยายามเพิ่ม option มาให้นะครับบริเวณตรงคอมีดเนี่ยก็จะมีในส่วนของตัวกันลื่นมาให้ด้วยตรงนี้ก็จะเป็นตัวจับนิ้วเวลาเอานิ้วกดจับอย่างเงี้ยนะครับผมมันก็จะทำให้อยู่มากยิ่งขึ้นแถมบริเวณตรงคอมีดเนี่ยเขาแถมในส่วนของการป้องกันคมด้วยนะคือแบบเฮ้ย option ล้นๆเลยนะเนี่ยนะฮะ ถือว่าเป็นมีดที่ option ล้นเลยนะแล้วตัวนี้เนี่ยนะครับคุณผู้ชมฮะ ความสง่าของมันเนี่ยเป็นอย่างไรบ้างแม่อย่างที่บอกไปว่าเสียดายจริงๆนะฮะไม่ได้มีงานไทยมาเทียบเคียงกันนะอ่ะ ผมจะลองวางให้ดูแบบชัดๆแบบนี้นะโอ้มันมันรกเกินอ่ะเดี๋ยวเอาลงบ้างได้ไหม คือในเรื่องของการทำสีแบบ two-tone เนี่ยนะก็ยังคงติอยู่เหมือนเดิมว่าในงานของฝั่งเอเชียแล้วแบบแบบนี้นะครับในงานเกรดราคาเนี้ย ยังทำได้ไม่ไม่ดีเท่าที่ควรนะยังไม่เนียนตา อาจจะไม่ใช่จุดที่เขาโฟกัสก็ได้นะฮะ มันอาจไม่ใช่จุดที่เขาโฟกัส เนี่ยคุณผู้ชมลองดูฮะ บริเวณที่เป็นใบ two-tone เนี่ยอาจจะไม่ใช่จุดที่เขาโฟกัสนะครับผมซึ่งมันจะมีความที่ไม่เรียบเนียนสักเท่าไหร่ นะครับแต่ว่าโดยรวมทุกอย่างโอเคนะครับคุณผู้ชมฮะ ดูดิบดีนะฮะที่มอมๆนี่คือน้ำยารักษาใบมีดนะครับเช็ดออกได้นะครับแต่มันก็จะไม่ได้ดูแบบเอี่ยมตาเลยนะคุณผู้ชมอย่างที่บอกไปมันเป็นงานดิบนะครับตัวนี้เป็นงานดิบนะ นะมันเป็นงานดิบ นะก็จะดูแบบอ่าดูถูลู่ถูกลางนิดนึงนะอ่ะเดี๋ยวในมุมมองของผมเนี่ยผมขออนุญาตคอมเมนต์นิดนึงแล้วกันนะครับคอมเมนต์จุดแรกของมีดตัวนี้นะครับสันหนาห้ามิลเนี่ยโดยส่วนตัวมองว่าถ้าใช้งานจริงอาจจะบางไป นะแต่มันให้น้ำหนักที่ไม่หนักมาก นะอาจจะบางไปแต่มันให้น้ำหนักที่ไม่หนักมาก มาพร้อมกับด้ามจับที่เป็นยางแล้วเนี่ยมันก็เลยแก้ไขปัญหานี้ได้เวลาที่คุณด้ามบางเนี่ยคุณอาจจะต้องแบบออกแรงเยอะนิดนึงแต่ด้วยความที่ด้ามเนี่ยมันเป็นยางมันก็จะซอฟแรงกระแทกทำให้การใช้งานมันลงตัวเอออันนี้ชมนะอันนี้ชมก่อนจุดแรกนะครับ แล้วในจุดที่ผมมองแล้วก็ค่อนข้างเตะตานิดนึงก็คือในเรื่องของอ่าเจ้าตัวด้ามจับเนี่ยนะครับคุณผู้ชมถ้าเกิดว่าเราใช้ตัวยาง เอ บี เอส เนี่ยแล้วมันพังนะมันเป็นรูปเนี่ยนะไดโนเสาร์นะครับเนี่ยนะนะลักษณะเหมือนไดโนเสาร์ไม่แน่ใจนะแต่ผมตีเป็นไดโนเสาร์เลยแล้วกันนะหน้าตาเหมือนไดโนเสาร์เนี่ยนะครับ คือถ้ามันพังเนี่ยเราสามารถที่จะ service หรือว่านำมา ปรับปรุงแก้ไขให้เป็นด้ามไม้ได้ หรือใส่อย่างอื่นได้เนื่องเนื่องมาจากว่าตรงเนี้ยนะเขาทำให้ถอดออกได้จากตัวเนี้ยนะ นะมันเป็นการ service ที่ดีมากๆถอดออกปั๊บเราก็ใส่เป็นด้ามไม้ประกับไปแทนเลย นะครับผมพร้อมกับเจ้าตัวซองเนี่ยนะฮะ พอใส่ไปแบบนี้ปั๊บมันก็จะดูแบบอ่าโอเคดูแบบมีความสปอร์ตนิดนึงนะ นะครับนี่นะจะมีความสปอร์ตนิดนึง นะ ก็ประมาณนี้นะครับประมาณนี้ จริงๆแล้วเนี่ยนะครับทาง คนที่ให้ผมนำมารีวิวนี่นะครับผมก็เขาจะให้ขายในราคาหกร้อยห้าสิบไม่รวมส่งนะครับแต่อย่างว่านะครับ ผมจัดให้สำหรับหกคนแรกนะครับ หกร้อยบาทส่งฟรีใครจะรับรับไปก่อนได้เลยนะครับผมเนี่ยนะก็จะมีในส่วนของลายการผลิตนะครับผมนะฮะต้นตำรับเนี่ยตั้งแต่ปีหนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์เลยนะครับ แล้วก็จะมีลายเซ็นนะครับรุ่น เอ็ม สอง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 นะครับผมนี่นะคมไหมเนี่ยผมขอลองได้ไหม ลองกับกระดาษนะอาจจะทำได้ไม่ดีเท่าไหร่แล้วนะงานตัวนี้นะครับแต่ไปทรงมาชิโอ้โห การจะบอกว่าทรงมาเชเต้อาจจะดูไม่คมมากนะครับคุณผู้ชมฮะแต่การกินกระดาษนี้ ถือว่า ผ่านเลยนะสำหรับผมอะเนี่ยนะครับ บ้า อ้าวเอาเรื่องฮะเอาเรื่องอยู่ เออ มันร้ายในตัวเนี้ย มันร้ายมันร้ายนะฮะคุณผู้ชม มันร้ายเลย สำหรับเจ้านี่นะฮะ ก็ถ้าใครชอบดีไซน์นี้นะครับบอกผมได้เลยว่าอาจารย์อยากได้มีดมาเลเซียแท้นะครับมันเป็นงานเหล็กแหนบชุบชุบแข็งนะครับคุณผู้ชมซึ่งมันมีงานไทยที่เป็นเหล็กแหนบเหมือนกันนะผมไม่อยากจะเอามาประชันจังเลยนะเดี๋ยวมีโอกาสก่อนนะถ้ารอบนี้ขายได้ไม่ได้ยังไงไม่เป็นไรนะได้มาในราคาหกร้อยบาทส่งไปเลยก็สมน้ำสมเนื้อนะผมว่านะแต่ถ้าเกิดพี่ท่านใดจะซื้อเล่มนี้ไปแล้วไปปล่อยเอากำไรต่อเนี่ยนะครับคุณได้จากผมไปหกร้อยแล้วเนี่ยคุณไปปล่อยต่อเอา เจ็ดแปดร้อย เนี่ย ก็ยังพอได้นะพอได้อยู่บ้างเล็กน้อยแต่ผมก็ไม่แนะนำอ่ะคิดว่าราคาหกร้อยสำหรับเล่มนี้เนี่ยผมว่าตึงแล้วนะฮะดูตึงแล้วถ้าเกิดคุณจะทำกำไรต่ออาจจะยากนะอันนี้ผมพูดในกรณีที่แบบใครอยากจะได้ไปทำกำไรต่อนะเผื่อๆไว้นะครับอ่ะใครจะรับนะครับผมของมีดมาเลเซียนะครับผมจัดให้ในราคาหกร้อยบาทส่งฟรีนะครับ เดี๋ยวถ้าเกิดว่าใครอยากจะได้ไปขายนะฮะ ให้ผมดิวให้เรียบร้อยก่อนแล้วเดี๋ยวจะหาราคาส่งมาให้นะครับมันจะได้ไม่รุนแรงมากนะครับ อ่ะเปิดให้ด้วยหัวแบบสวยๆหล่อๆกันไปแล้วนะครับเดี๋ยวขออนุญาตเปิดงานตัวนี้มาดีกว่า อันนี้จะเป็นมีดงานจีนนะครับไม่ใช่โคลัมเบียนะอันนี้ไม่ได้อยู่ในคอลเลกชันโคลัมเบียนะครับ เป็นงานจีน นะ เป็นงานจีนนะครับแล้วมันมีความโดดเด่นยังไงบ้างอ่ะเดี๋ยวมาดูกัน คุณผู้ชมจะได้ feeling เป็นงานซองลายพรางแบบนี้นะครับแล้วก็จะมีโลโก้เป็นหนัง พี ยู นะครับหนังเทียมนะเป็นรูปช้าง แล้วก็จะมีอ่าโลโก้ของเขาบริเวณตรงซองนะครับ มันจะชัดเจนแบบนี้เลยแล้วก็จะร้อยเชือกได้ไม่ใช่ร้อยเชือกได้ร้อยเข็มขัดได้นะ แล้วจะมีตีตุ๊กแกให้หนึ่งจุดนะครับ โดยส่วนตัวมองว่าซองไม่โดดเด่นเท่าไหร่นะครับแต่ที่อยากจะรับเข้ามาลองรีวิวก็คือ พอดูด้านในส่วนของเนื้องานเนี่ย อ่าไม่ขี้เหร่นะคุณผู้ชมฮะ ไม่ได้ดูขี้เหร่เลยงานจีนซึ่งทำออกมาได้ อืมผมก็มองว่ามันก็มีเอกลักษณ์อยู่นะนะจีนเนี่ยมันจะมีความเป็นสีแดงๆนะครับบริเวณด้ามจับนิดนึงอ่ะเดี๋ยวขยับกล้องไปนิดนึงนะไฟจะได้ชัดๆนะครับ ด้ามจับเนี่ยคือคงความเป็นจีนเลยก็คือแถบแดงที่มันคาดอยู่นะครับ แล้วก็ตรงท้ายเนี่ยจะมีการผสมผสานศิลปะนะฮะเข้าด้วยกันเป็นรูปดอกไม้ด้ามจับเป็นด้ามไม้แท้นะครับ นะ แล้วบริเวณด้านบนก็จะมีลวดลายเช่นกันนะครับพร้อมกับตัวคาดแดงสองจุดตรงนี้อะไรเนี่ยอ๋อ แป้งนะฮะแป้งรีดความชื้นนะครับ บริเวณใบมีดมีโลโก้รูปไฟออกสองข้างตรงกลางเป็นลักษณะเหมือนไม้กางเขนเลยนะครับ แต่ไม่น่าจะใช่นะ มันน่าจะเป็นลักษณะเหมือนกับ เครื่องหมายของ อะไรสักอย่างนะนะไม่น่าใช่ไม้กางเขน บริเวณด้านคอมีดนะครับจะมีรหัส บี เอช สามหนึ่งหก นะครับเป็นงานสแตนเลสสตีล สี่สี่ศูนย์ ซี นะครับก็คืองานสแตนเลสตัวนี้เกรดเดียวกับโคลัมเบียเลยนะครับนะสันหนาสี่นะครับความยาวเนี่ยผมคาดว่าน่าจะประมาณสักสิบเอ็ดนิ้วนะ ไม่น่าจะถึงสิบสองได้นะฮะสิบเอ็ดนิ้วก็น่าจะเก่งแล้ว นั่นไงไม่ถึงสิบเอ็ดนิ้วเลยซ้ำไปนะครับสิบนิ้วนิดๆนะครับ นะก็จะเป็นไซส์โคลัมเบียถ้าเป็นเทียบกับโคลัมเบียใบเงินที่เราสะสมกันนะครับก็จะเป็นไซส์กลางนะครับไม่ถึงกับเล็กมากนะ ความคมเป็นอย่างไรบ้างสำหรับตัวนี้ การกินกระดาษเนี่ยก็ สมราคาของ สี่สี่ศูนย์ ซี นะครับแต่โดยส่วนตัวมองว่า ถ้าจะใช้อยากได้คมกริบๆเนี่ยอาจจะต้องไปเปิดอีกสักนิดหนึ่งนะครับต้องมีการรับนี่สักนิดหน่อยนะเพราะว่าชุดนี้เนี่ย สั่งนานกว่าจะมามันอยู่ในซองนานเกินอาจจะมีความทื่อความคมได้นะฮะ ความคมอาจจะมันอาจจะทื่อได้นะ สันท้ายร้อยเชือกได้นะครับ ตัวนี้จัดไปในราคาสองร้อยเก้าสิบบาทไม่รวมค่าจัดส่งนะครับเหมือนเดิมครับมีสองเล่มนะครับใครจะรับก็เอาไปสองเล่มนะ ลองเอามารีวิวเฉยๆครับไม่ บางอย่างเนี่ยคุณผู้ชมอาจจะคิดแทนผมว่าเอ้ยอาจารย์แม่ไปเห็นตรงนู้นตรงนี้อาจารย์ขายราคานี้กำไรดีแน่เลยอะไรแบบนี้นะครับบางรายการผมขาดทุนนะครับ ขายของอย่างผมเนี่ยไม่ใช่ว่าได้กำไรทุกรายการนะครับบางรายการผมก็ซื้อราคาปลีกมาเหมือนคุณผู้ชมนั่นแหละเอามารีวิวนะแล้วก็มาขายในราคาที่ผมซื้อมาก็มีนะครับแต่ผมก็ไม่ได้บอกนะฮะเจ็บก็ไม่บอกใครนะเน้นว่าถ้าเกิดยังมีคนดูคลิปในช่องอยู่นะครับวันไหนที่มีโอกาสดีๆนะฮะการเงินคล่องๆเราก็อาจจะได้มาเงินมาซื้อนู่นซื้อนี่นะครับ นะก็ประมาณนี้นะครับสองร้อยเก้าสิบนะครับไม่รวมค่าจัดส่งค่าจัดส่งเหมือนเดิมครับโอนเงินก็ห้าสิบบาทเก็บเงินปลายทางก็แปดสิบบาทเพราะว่ามีภาษีมูลค่าเพิ่มนะครับตัวนี้งานอของจีนนะครับโคลัมเบียจีนใครจะรับนะครับมีให้บริการสองเล่มนะฮะ คุณผู้ชมครับสำหรับตัวผมเนี่ยนะ เวลาผมจะรีวิวงานไหนเป็นงานเกรดอะไรก็ตามแต่ผมจะบอกตรงๆนะครับไม่มีหมกเม็ดนะ อันไหนจีนก็จีนนะอันไหนจากประเทศไหนผมบอกตรงๆนะครับเกรดวัสดุเช่นกัน ถ้าผม confirm ให้คือนั่นคือจริงแล้วนะครับนั่นคือใช่แล้วอันนั้นผมมั่นใจแล้วส่วนใหญ่ถ้าเกิดว่าไม่มั่นใจผมจะไม่กล้า confirm นะครับ อ่ะ เปลี่ยน feeling บ้าง เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับเปลี่ยน feeling หน่อย เผื่อใครจะอารมณ์ค้างกับมีดพับเมื่อวานนะก็ยังขายไม่ออกอยู่หลายเล่มอยู่เหมือนกันนะก็ตกตกเก้าเล่มเลยตรงนู้นนะฮะเก้าเล่มก็ถ้าขายไม่ออกก็จะอยู่ที่ งบประมาณก็อาจจะประมาณสัก สองพัน กว่าบาทนะ สองพัน นิดๆ <laughs> ก็จมไปก่อนนะฮะเดี๋ยวสภาพการดีเมื่อไหร่เดี๋ยวค่อยลอยขึ้นมานะฮะจมไปก่อนเลย อ่ะ อ่ามีให้บริการสองชิ้นนะครับสำหรับเจ้า หมาป่าโบราณมีใครตามหาอยู่ไหมเอ่ย ช่วงที่ผ่านมาเนี่ยมังกรมาเยอะเหลือเกินนะฮะมาจะเป็นแบบฝูงใหญ่แล้วนะฮะ ตอนนี้หมาป่ามาบ้างนะครับสำหรับเจ้าหมาป่าโบราณนะเป็นการแกะลายแบบนูนโบราณนี่คือเป็นทรงโบราณนะครับไม่ใช่ว่ามันเป็นของเก่าแต่อย่างใดนะครับแต่ว่าถ้าจะตีให้เป็นของสะสมที่น่าสะสมเนี่ยก็ก็ใช้ได้อยู่นะตัวนี้ใช้ได้อยู่นะครับหมาป่าเล่นกล้ามเนี่ยนะดูนะโอ้โห ค่อนข้างเท่อีกฝั่งหนึ่งจะเป็นคลิปเน็บนะจะเป็นคลิปเน็บออกสีเดียวกันเลยนะเป็นสีแบบมนๆมันสีแบบโบราณโบราณนะครับ เนี่ยนะตอกได้หมดสองจุดนะครับขนาดพับเนี่ยอยู่น่าจะประมาณสักราวๆห้านิ้วได้นะ ถึงไหมเนี่ยเกือบเกือบห้านิ้วเลยนะครับ ขณะที่พับอยู่เนี่ยนะครับผมเนี่ยนะสี่นิ้วกว่าเกือบห้านิ้วนะครับแล้วในส่วนของตัวมีดเป็นอย่างไรบ้างปกติแล้วถ้าเกิดว่าเขาทำแบบนี้มาเนี่ยมักจะใส่ระบบแบบคลาสสิกนะเขาจะไม่ใส่ระบบแบบช่วยเปิดแบบ flipper นะครับ แต่ตัวนี้มีให้ มีระบบ flipper มาให้หมาป่ามีให้บริการสองเล่มนะครับคุณผู้ชมไวนิดนึงนะตามหายากยาก นะเอามาทิ้งก็ไม่ค่อยได้กำไรเท่าไหร่นะเนี่ยนะ เพราะว่าต้นทุนมันสูงนะไอตัวที่ได้กำไรก็ไม่ออกเมื่อวาน <laughs> อ่าไม่เป็นไรไม่ว่ากันนะตัวเฉลี่ยไปก็ยังอยู่ได้อยู่นะอ่ะ ตัวนี้ใบมีดเป็นลวดลายดามัสกัสลายหยดน้ำนะครับผมแต่ว่าเป็นดามัสกัสเทียมนะไม่ใช่ของแท้นะครับถ้าเป็นของแท้นี่มันจะแบบราคาไปอีกแบบนึงเลยนะฮะ ก็โดยรวมถือว่าน่าสนใจน่าเก็บนะฮะเป็นอีกรุ่นหนึ่งที่น่าเก็บนะครับตัวนี้ ความยาวรวมขนาดเปิดเนี่ยประมาณแปดนิ้วนะครับเอ้าหมาป่าโบราณครับใครจะรับนะฮะมีให้บริการทั้งหมดสองเล่มครับเล่มหนึ่งอยู่ที่สองร้อยห้าสิบบาทครับ นะไม่รวมค่าจัดส่งรวมค่าจัดส่งไปด้วยปั๊บก็เต็มที่เลยถ้าซื้อเล่มเดียวก็ไม่เกินสามร้อยนะฮะจ่ายปลายทางก็ได้ นะสำหรับของเล็กนะของเล็กไม่ไม่บวกเพิ่มเท่าไหร่ นะของเล็กก็ทั้งเก็บเงินปลายทางและโอนเงินอยู่ที่ห้าสิบบาทนะครับนะ แบ่งเบากันไปนะ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นอันนี้ครับในส่วนของมังกรคาบดาบนะมังกรเมื่อกี้ยังพูดถึงอยู่เลย อ่ะ มังกรคาบดาบมีให้บริการสองเล่มนะครับไม่รู้ว่าพี่ๆได้กันครบหรือยังนะครับเพราะว่าเอาออกมาช่วงนี้ก็มาบ่อยเหมือนกันนะตัวเนี้ยนะ มาเป็นขาประจำที่ร้านเราเลยนะครับมาถึงก็มานอนที่ร้านแล้วก็ไม่อยากออกไปเลย <laughs> รอบที่แล้วกว่าจะปล่อยออกไปได้ก็ช้าอยู่นะครับรอบนี้มาสองเล่มนะครับผมสำหรับมังกรคาบดาบนะครับสองร้อยห้าสิบบาทเหมือนกันนะฮะมีระบบ flipper ตัวนี้นะ มีระบบ flipper ให้ บริเวณด้านบนเป็นลวดลายไฟครับแล้วก็จะมีมังกรที่เป็นการแบบฉลุแบบลวดลายนูนขึ้นมาแบบนี้เท่อยู่นะเอาเรื่องอยู่ใครที่ผิดหวังจากหมาป่าก็มาจัดมังกรไปได้นะครับเพราะว่าหมาป่านี่ไปไวอยู่แล้ว มังกรเนี่ยยังยังนานอยู่หมาป่าเนี่ยนะครับทุกครั้งที่ผมออกหน้าหน้ากล้องเนี่ย หมดไม่เกินหนึ่งชั่วโมงหมดนะฮะ อ่ะโอเคอะไรดีอะไรดี อ่าผมมีมีด เดี๋ยวขออนุญาตรีวิวมีดเชฟตัวแปดร้อยก่อนครับยังเหลือสองชิ้นนะครับใครจะรับนะฮะ เป็นซองหนังเนี่ยนะครับคุณผู้ชมอาจจะเคยเห็นแล้วนะฮะแต่ว่าเดี๋ยวขอแป๊บเดียวแล้วกันไม่นานตอนนี้ไม่นานนะครับเดี๋ยวจะได้ขึ้นงานที่คุณผู้ชมแบบแปลกหูแปลกตาขึ้นมาบ้างนะครับ สำหรับตัวนี้ให้บริการสองเล่มนะครับแปดร้อยบาทส่งฟรีนะครับผมด้าม ใครชอบด้ามไม้ แบบไม้สาทรไม้แท้ๆเนี่ยก็จัดได้นะครับอ้าวจะไม่ให้รีวิวหรือไงแล้วกระดุมติดขนาดนี้ <laughs> นะฮะแน่นแท้ อ่ะเดี๋ยวก่อนนะฮะ โอเคไม่รีวิวใช่ไหมเปลี่ยนอีกตัวนึง เดี๋ยวต้องไปดึงส่วนตัวไปการ์ดส่วนตัวนะคุณผู้ชม เมื่อกี้วางทับๆกันไว้มันน่าจะอัดกันแน่นนะ อ่าโอเคตรงนั้นไซ สำหรับตัวนี้เนี่ยเป็นมีดทรงสวยที่ในอนาคตเนี่ยผมคิดว่านะ น่าจะกระโดดไปที่ราคาหลักพันได้ ทรงดีนะฮะ มีดตัวนี้ทรงดีบริเวณใบมีดนะครับมีการฉลุลวดลาย ลงไปนะครับไม่ใช่เป็นการสกรีนนะเป็นการฉลุลงไปในตัวใบมีดเลยนะครับผม เป็นงานสแตนเลสนะครับผมกันสนิม สันบางนะครับอาจจะอยู่ที่ สองจุดห้า มิลนะครับสันสันบางๆแบบนี้นะครับ นี่เรียบๆแล้วก็ด้ามจับเนี่ยเป็นด้ามไม้แท้นะครับเป็นด้ามไม้สาทรนะครับ ตอกด้วยหมุดหนึ่งจุดสันท้ายกันกระแทกนะครับแล้วความคมของเขาเนี่ยมันเฉียบจริงๆนะ ความคมเนี่ยไปหลักพันแล้วครับแต่ราคายังไม่ถึงแค่นั้นเองนะฮะ ดูฮะ ได้ดั่งใจได้อย่างสั่งนะฮะใครจะเอาไปฝากคุณภรรยาแล้วก็ตัวนี้เลยครับผมได้อย่างสั่งนะความคมเนี่ย นะ อ่า แปดร้อยแบบไม่คุยเยอะนะ ตัวนี้มันขายตัวมันเองได้อยู่แล้วครับจริงๆอ่ะมันก็มาอยู่เป็นช่วงๆนะสำหรับตัวแปดร้อยเนี่ย มาทุกรอบก็หมดทุกรอบผมไม่ค่อยหนักใจเท่าไหร่มันขายของมันได้อยู่แล้วเพราะว่าทรงมันสวยครับทรงมันเท่ นะคุณผู้ชายชอบ บางคนคุณผู้ชายก็ซื้อไปก็ไม่ได้ฝากภรรยานะครับเอาไปเก็บสะสมเองเนี่ยเอาไปซอยจุซอยอะไรได้นะมันสวยนะตัวนี้ทรงสวยมาก นะอ่ะไปต่อ ยี่สิบนาทีแล้วเนี่ยยังไปได้ไม่กี่เล่มเลย <laughs> มันจะพอค่ากับข้าวไหมเนี่ยนะฮะ ยังไปได้ไม่กี่เล่มเอง อ้าวอ้าว เอ่อในช่วงช่วงนี้นะครับถ้าเกิดว่าขนส่งไปหาช้านะครับอ่าต้องขออภัยด้วยนะครับอย่างของพี่มาโนดเนี่ยเมื่อกี้ผมก็เช็คก่อนทำคลิปเนี่ยผมก็เช็คนะยังติดอยู่กองกลางอยู่เลยนะฮะ น่าจะพักหนึ่งเพราะว่าช่วงนี้เขาเป็นช่วงสามเดือนสามนะแอปใหญ่ๆเขาก็ จัดอันนี้การโปรโมชั่นกันให้มันไปเลยนะ ก็เราก็เลยติดไปด้วยนะฮะ ซามูไรใครจะเอาตัวนู้นนะครับเหล็กหนึ่งศูนย์หกศูนย์นะครับลวดลายสลัดสีตัวนู้นนะครับผมเนี่ยนะฮะใครจะเอาก็ไปพันเก้านะครับ หรือถ้าเกิดว่าสนใจอาจารย์งบไม่ถึงก็มาคุยกันได้นะเป็นซามูไรตรงนะครับตัวนี้ไม่ใช่ทรงโค้งนะเป็นทรงตรงนะครับนะ ก็ความยาวหนึ่งร้อยสามเซนเหมือนกันนะครับอ่ะโอเคผมมีขวานของไรโน่นะครับมาแบ่งปันคุณผู้ชมนะครับจากปกติเนี่ยเขาขายกันห้าร้อยห้าสิบ ห้าร้อยถ้วนนะครับนะสี่ร้อยห้าสิบก็มีให้เห็นบ้างรอบนี้จัดไปครับ มีทั้งหมดสามชิ้นนะครับ เอาไปสี่ร้อยส่งฟรีนะ แล้วมันมีข้อดีอย่างไรบ้างสำหรับขวานไรโน่ตัวนี้นะครับคุณผู้ชม นี่ฮะ เปิดกล่องออกมามันก็น่าสะสมแล้วใช่ไหมฮะ มันเป็นขวานที่เป็นงานสแตนเลสนะครับ เนี่ยนะมันมีบอกคุณสมบัติบอกไว้พร้อมเลยนะ ก็ถือว่าถ้าพูดถึงเรื่องของซองเนี่ยนะ ต้องยอมรับในความใส่ใจเปิดออกมาก็ดูดีนะครับคุณผู้ชมด้วยความที่กล่องสีเหลืองมันก็เลยแบบไอ้สีส้มๆเนี่ยมันขับให้ขวานมันดูเด่นขึ้นนะฮะอ่ะโอเค รีวิวนิดนึงแล้วกัน ตัวนี้เนี่ยจะมาพร้อมกับซองผ้าไนล่อนนะครับตรงโลโก้เขียนว่าไลโน่นะฮะ หรือว่าตาแรดนั่นเอง ตอกด้วยหมุดนะฮะ สันท้ายตรงนี้ก็มีกระดุมล็อกนะครับอีกฝั่งหนึ่งจะมีแบบเหน็บเหน็บเข็มขัดได้นะ ก็เท่อยู่เวลาจะพกขึ้นที่สูงเนี่ยก็เหน็บเข็มขัดไปนะฮะ อ่าซองเนี่ยผมอาจจะติอยู่เรื่องนึงก็คือตอนใส่อยู่อย่างเงี้ยนะครับเวลาดึงออกมาเนี่ยมันจะแบบ รู้สึกแน่นๆนิดนึงนะฮะ อ่ะนะฮะแต่ก็ไม่เกินความสามารถนะครับ ลักษณะทรงเนี่ยเหมือนแรดเลย นะฮะ Rhino Brand นะครับ stainless steel นะครับผมตัวนี้สันอยู่ที่ประมาณอ่าห้ามิลถึงหกมิลได้นะครับ แล้วก็ใช้งานได้จริงนะครับอ่าโดยส่วนตัวมองว่าการใช้งานขวานตัวนี้เนี่ย ก็สามารถที่จะทำงานได้หลากหลายรูปแบบนะมีรูสำหรับการแขวนด้วยนะเอาแขวนผนังไว้ได้ด้วยนะครับ เปิดคมแล้วเนี่ยกี่เปอร์เซ็นต์นะผมลองดูก่อนนะ โอ้ร้อยเลยเปิดคมร้อยเลยนะฮะ โอ้เป็นมีดแทนกับข้าวได้เลยนะครับนี่อ่ะ เอาตัวนี้ไปสับหมูทำข้าวแทนได้เลยนะ <laughs> บริเวณด้ามจับนะครับเป็นด้ามไม้ที่มีการตอกหมุดสองจุดซึ่งหมุดอ่ะเขาก็ทำร่องไว้ด้วยนะครับไว้สำหรับการ service เวลาขวานมีปัญหาเนี่ยก็สามารถจะไขออกมานะครับในการ service ได้และที่สำคัญก็คือด้ามไม้เนี่ยเขามีการเก็บงานที่สวยนะ เก็บงานเป็นร่องร่องตามนิ้วเนี่ยที่ค่อนข้างสวยและก็ชัดเจนนะร่องชัดแบบนี้คือการจับในกระชับแน่นอน นะฟันไม้ดีฟันไม้ดีเนี่ยนะปักหมุดตอกหมุดอะไรต่างๆนะครับผมไปลงไร่ลงนาแล้วอยากจะได้เอาไปตอกหมุดอะไรก็ตามแต่นะครับตัวเนี้ยนะ พอได้นะไม่ใช่ตอกหมุดเลยต้องเรียกว่าทำหมุดนะเพราะถ้าจะเกิดใช้สันด้านบนตอกอาจจะไม่ตอบโจทย์นะครับนี่นะ สันมันบางไปนิดนึงนะครับก็จัดเก็บไปแบบนี้เวลาใส่ก็เหมือนเดิมนะอย่างที่บอกไปการใส่การเก็บต่างๆเนี่ยอาจจะดูแบบตะกุกตะกักนิดนึงนะครับ สี่ร้อยบาทส่งฟรีใครจะเอาขวานตาแรดนะฮะ เออเอาไปฮะ <laughs> เรียกสมดยี่ห้อเลยเพราะบอกขวานไลโน่โอ้อาจารย์เท่เท่น่าจัดปั๊บพอบอกขวานตาขวานตาแรดปั๊บโอ้อาจารย์เอาไว้ก่อนแล้วกัน <laughs> นะอ่ะโอเคครับผมมีให้บริการสามเล่มจ้าสำหรับขวานนะครับ ใครจะรีบจัดก็จัดนะครับก่อนที่จะไปพบไม้งามเมื่อขวานบินนะฮะมีสามอันรับรองไม่บินแน่นอนครับบินก็เปลี่ยนอันใหม่นะครับสำหรับใครที่ <laughs> พบไม้งามนะฮะ อ่ะ แล้วก็ถ้าพูดถึงขวานเนี่ยผมมีมีตัวนี้เหลืออีกตัวนึง งานจี๊ปนะครับมีหลงมาตัวหนึ่งมาพร้อมกับไลโน่เมื่อกี้นั่นแหละนะครับจริงๆก็สั่งขวานจี๊ปไปแต่ว่าเขาบอกว่ามันมันหมดมันเหลือน้อยอาจารย์ก็แบ่งแบ่งกันบ้างนะฮะอาจารย์จะมาขายคนเดียวไม่ได้นะฮะ จะมีซองคล้ายเด็กหรือว่าซองคีเด็กแล้วแต่คนเรียกนะฮะเป็นซองแข็งคุณผู้ชมก็พับตามนี้เลยนะครับเคยเรียนการงานไหมครับมันจะมีแบบร่องไข่ปลาให้พับเนี่ยนะพับตามนี้เลยนะ เออถ้าเกิดว่าใครได้ไปแล้วซื้อไปแล้วพับไม่ถูกเนี่ยคุณครูจะตีเอานะครับ <laughs> คุณครูเตรียมเหลาไม้เรียวแล้วนะฮะเตรียมเอาขวานเมื่อกี้เหลาไม้เรียวแล้วนะครับนี่ นะ ค่อนข้างที่จะ ดูทนทานแต่ก็การใช้งานจริงๆเนี่ยผมก็ยัง ไม่ค่อยได้ใช้ใส่แบบนี้เท่าไหร่นะเพราะว่าผมชอบแบบนี้มากกว่า มันเอาออกเอาเข้าง่ายดีนะครับแกะกระดุมออกมาหนึ่งจุดนะครับมีโลโก้จี๊ปติดให้ด้วยนะเนี่ย แกะกระดุมออกมาปั๊บนี่คุณผู้ชม ห้าร้อยห้าสิบจ้าตัวเนี้ยนะฮะราคามาแรงมาตึงก็เลยแบบลดให้ไม่ได้นะครับเพราะว่ามันมาตัวเดียวแต่ถ้าเกิดมันมาเป็นโหลครึ่งโหลเงี้ยอ่าได้อยู่ฮะจะลดราคาขายอยู่ตัวนี้ก็ อ่าไปห้าร้อยห้าสิบเหมือนเดิมนั่นแหละฮะ <laughs> ให้ผมได้มีค่ากับข้าวบ้างนะใครจะรับนะครับสำหรับขวานตัวนี้เนี่ยมันมีข้อดีกว่าตัวเมื่อกี้ก็คือมันจะใช้ด้านบนเนี่ยในการตอกหมุดได้ นะฮะเปิดคมแล้วเหมือนกันอ่าสมมติว่าคุณพกขวานไปในป่าปรากฏว่าเฮ้ยอาจารย์มีดฉันหายนะฮะเอานี่เนี่ยหั่นหมูไปเลยฮะ เนี่ยความคมมันคมนะฮะ เปิดคมแล้วนะครับเอาเนี่ยเนี่ยทำผัดกะเพราก็เอาขวานสับหมูเนี่ยนะฮะเอาจัดไปเลยครับนี่ นะฮะตีตาโลโก้แบรนด์จี๊ปนะครับแต่จริงใช้ไปใช้มาสักพักหนึ่งก็ต้องเปิดคมด้วยนะครับตัวนี้นะ ทุกอย่างนะฮะ ขนาดมีดเชฟเนี่ยระดับหลักหมื่นหลักแสนนะครับเชฟจะใช้เชฟก็ต้องมีการเอามาลับก่อนนะครับนะฮะการลับให้มันคมเนี่ยมันก็พร้อมกับการใช้งานนะตัวนี้มันดีกว่าด้ามไม้ตรงที่มันไม่ค่อยเจ็บมือเวลาฟัน กระแทกแรงๆเนี่ยผมเคยเอาขวานรุ่นนี้ไปกางเต็นท์ตั้งแคมป์นะครับผมที่จังหวัดตากนะ เอาไปไปทำหมุดต่างๆเนี่ยเฮ้ยดีนะมันพกไปทีเดียวคือมันจบเลยนะแล้วก็ใช้งานได้ดี นะตอกหมุดก็ได้ตอกหมุดแทนค้อนเลยนะหมุดเรามันทู่ๆไม่ค่อยเข้าก็เอาตัวนี้นะฟันนะฮะ ก็ประมาณนี้ครับผมห้าร้อยห้าสิบส่งฟรีครับโอเคจะสามสิบนาทีแล้วนะฮะคุณผู้ชมอาจจะหิวข้าวหิวปลากันแล้วผมก็คิดว่าน่าจะพอก่อนดีกว่าจริงๆมีอีกหลายรุ่นที่อยากจัดมาให้คุณผู้ชมได้ดูกันนะ อ่าพรุ่งนี้เดี๋ยวเปลี่ยน feeling กันหน่อยไหมฮะใครอยากดูของจิ๋วๆพิมพ์คอมเมนต์ไว้หน่อยนะครับผมมีมีดพับตัวแบบเล็กๆมาให้คุณผู้ชมได้ดูกันด้วยนะแต่เล็กๆแต่ก็ไม่ราคาไม่เล็กด้วยนะนะราคาแพงเหมือนกัน ใครจะดูของจิ๋วคอมเมนต์ให้ผมหน่อยครับหรือคุณผู้ชมอยากดูอะไรถ้าผมมีเดี๋ยวผมรีวิวให้พวกเนี้ยนะฮะ อ่ะโอเคครับคุณผู้ชมครับถ้าเกิดว่าคลิปวิดีโอนี้ผม ทำสิ่งใดให้คุณผู้ชมเนี่ยรู้สึกว่าคุณข้องหมองใจนะครับคุณผู้ชมก็ กราบขออภัยด้วยแล้วกันนะครับไม่ได้มีเจตนาใดที่ไม่ดีเนาะเช่นเคยอย่างที่ผมบอกว่าผมตั้งใจทำให้มันสนุกเท่านั้นเองนะครับแต่ถ้าเกิดว่าคำใด คำพูดใดที่พูดออกไปแล้วทำให้คุณผู้ชมขุ่นข้องหมองใจกราบขออภัยด้วยนะครับผมไม่มีเจตนาไม่ดีนะครับเนาะนะฮะยังเคารพในการ เข้ามาดูผมเนี่ยผมก็เคารพแล้วนะครับเพราะว่า ผู้หลักผู้ใหญ่เอ็นดูเข้ามาดูเข้ามาดูอาจจะแบบไม่ได้ซื้ออย่างเงี้ย แค่นี้ก็มากพอแล้วแค่แวะเข้ามาดูเลยนะโอเคครับผม ก็เดี๋ยวขอตัวแล้วกันนะครับสวัสดีครับ